สรุปผลการดำเนินงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช ประจำเดือนสิงหาคม 2568 สกร.มุ่งมั่นพัฒนาชาวประชาเรียนรู้ เคียงคู่คุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรียนท่านผู้อำนวยการจันทิพย์ สินธุวงศานนท์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี คณะครูและบุคลากรทุกท่าน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช บริหารงานโดยนายภูริพัฒน์ ศรีแจ่ม รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานประจำเดือนสิงหาคมดังนี้ กิจกรรมวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กิจกรรมร่วมลงนามถวายพระพร แสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยการลงนามถวายพระพรแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และกิจกรรมจิตอาสาปล่อยปลา ปล่อยกุ้ง และกำจัดวัชพืชริมบึงกำมะเชียนะ เทศบาลตำบลเขาพระ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดิมบางนางบวชดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษา NNET ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 วันที่ 23 ถึง 24 สิงหาคม 2568 ณ โรงเรียนธรรมโชติศึกษาลัย จังหวัดสุพรรณบุรี โครงการอบรมส่งเสริมการเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์สำหรับผู้เรียน สกร.ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช ภายใต้กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 สิงหาคม 2568 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี และมิวเซียม สยาม พิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ กรุงเทพมหานคร กิจกรรมตามนโยบายสกร.ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมงานมหกรรม ภาคสามบุรี เป็นหนึ่ง เรื่องการศึกษาไทย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 วันที่ 27 สิงหาคม 2568 ณ ห้องประชุม เวลาดี 1 โรงแรม ณ เวลา อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี งานการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองโครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต อบรมให้ความรู้รู้ทันพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าห่างไกลยาเสพติด วันที่ 14 สิงหาคม 2568 ณ สกร.ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช กิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายเข้าร่วมกิจกรรมโครงการพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย ณ ศาลาประชาคมบ้านนิคมเกษตร หมู่ที่ 7 ตำบลเขาดิน อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 15 สิงหาคม 2568 เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ หัวข้อเสริมพลังการเรียน เปลี่ยนสื่อสร้างสรรค์ด้วย AI วันที่ 27 สิงหาคม 2568 ณ ศูนย์วิทยาบริการ มสท กาญจนบุรี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช ขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงานไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมรับชม สวัสดีค่ะ